สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Healing Crisis หรือที่เรียกง่ายๆว่าภาวะเยียวยาหรือภาวะกระทุ้งพิษออกจากร่างกายนะคะ Healing Crisis นี้เป็นความปรารถนาของร่างกายค่ะที่จะหาวิธีการเข้าถึงสุขภาพที่ดี โดยการขับของเสียหรือของที่ไม่ดีนะคะออกจากร่างกาย ภาวะเยียวยามักจะเป็นอาการรื้อฟื้นที่มาเตือนความทรงจำของเราของโรคที่เราเคยเป็นมาในอดีตค่ะแล้วก็มาเปิดการแสดงให้เราได้เห็นชัดๆขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่า Healing Crisis นี้นะคะจะทำให้เกิดอาการไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ได้แสดงว่าร่างกายได้ใช้พลังชีวิตนะคะในการรักษาตัวเองอยู่หรือหมายถึงว่าร่างกายเราก็เยียวยาตัวเองนี่เองค่ะ โดยบางรายอาจมีอาการปวดศีรษะหน้าแดงบ้างผื่นขึ้นที่ผิวหนังมีไข้คลื่นไส้ปวดตามข้อมึนงงนอนไม่หลับแน่นหน้าอกอาการพลุ่นพล่านซึมเศร้าบ้างกระวนกระวายปวดเกร็งตามกล้ามเนื้อท้องผูกท้องเดินร้อนวูบวาบที่หน้าเหงื่อออกมาตอนกลางคืนหรืออาการอื่นๆอีกมากมายนะคะ เวลาของภาวะเยียวยานี้จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะแต่หากร่างกายของเรา อ่อนแอมากๆจากภาวะโรคที่เป็นอยู่ก็อาจจะนานไปถึง เป็นสัปดาห์เลยนะคะจึงควรที่จะดื่มน้ำสะอาดให้มากๆและนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยไม่ต้องทำความรู้สึกต่อต้านกับสิ่งที่ร่างกายกำลังเยียวยาตัวเองอยู่นี้นะ อย่างไรก็ตามคนที่เจ็บป่วยเรื้อรังนะคะจำเป็นต้องผ่านภาวะเยียวยาหลายรอบซึ่งแต่ละรอบก็จะช่วยให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆเปรียบเสมือนการแกะหัวหอมออกค่ะแกะออกทีละขั้นทีละชั้นภาวะเยียวยาอาจชัดเจนในบางโรคที่เรื้อรังมานานโดยเฉพาะโรคมะเร็งโรคตับอักเสบโรคงูสวัดการติดเชื้อไวรัสหรือปอดบวมเป็นต้นนะคะ Healing Crisis นี้จะเกิดขึ้นเมื่อเซลล์ปล่อยสารพิษออกมาสู่ระบบไหลเวียนเลือดแต่อวัยวะที่ทำหน้าที่ขจัดสารพิษออกจากร่างกายนะคะได้แก่ผิวหนัง ปอด ตับ ไต กระเพาะปัสสาวะและทางเดินอาหาร ไม่สามารถกำจัดสารพิษออกจากร่างกายได้เร็วเพียงพอสารพิษจึงหลงเหลืออยู่ในระบบไหลเวียนเลือด และสามารถส่งผลต่อบริเวณก้านสมอง ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ปวดหัวอ่อนเพลีย เป็นไข้ได้ค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งของอาการซ่านพิษที่พบบ่อยนะคะ ก็คือการที่เชื้อโรคบางอย่างในร่างกาย ค่อยๆตายหมดไป เชื้อจุลชีพเหล่านี้นะคะ อาจเป็นการติดเชื้อยีสต์ เชื้อไวรัส และเชื้อแบคทีเรียนะคะ การตายของเชื้อจุลชีพพวกนี้จะทำให้ เอนโดท็อกซิน สารพิษที่มีอยู่ในเชื้อจุลชีพ ถูกปล่อยออกมาไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือด และไปรบกวนการทำงานปกติของร่างกาย ยิ่งมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมี เอนโดท็อกซิน ที่ถูกปล่อยออกมาสู่ระบบเลือดมากขึ้นเท่านั้นนะคะ Healing Crisis นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ และเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ส่วนมากจะเป็นการเกิดอาการขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ และในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการรุนแรง แต่สิ่งที่ทุกคนควรทำความเข้าใจก็คือว่าอาการเหล่านี้เป็นเพียงชั่วคราวค่ะ และจะค่อยๆหายไป เมื่อร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้น และสามารถกำจัดสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาการต่างๆมักลดลง หรือหายไปภายใน สองถึงสาม วัน แต่บางครั้งก็เป็นอยู่นานถึง สองถึงสาม สัปดาห์ ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หรือกำลังจะป่วย อาจจะมีอาการกระทุ้งพิษที่รุนแรงกว่าคนอื่น และเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้ง อาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นช้า และเกิดขึ้นตอนที่เรารู้สึกแข็งแรงดี ควรดื่มน้ำมากๆนะคะ เพื่อช่วยขับของเสียออกมาจากร่างกาย แช่เท้าในน้ำเกลืออุ่นๆ และทำสมาธิก็จะดีกับการบำบัดยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มารับฟังบทความนี้ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ